ใครที่เคยผิดหวังกับการเรียนแบบว่าหลายครั้งจนรู้สึกว่า grammar เนี่ยมันยากมากใช่ไหมคะ วันนี้เดี๋ยวพี่จะลองสอนน้องแค่แบบว่าใน 1 นาทีเนี้ยและเราจะทำแบบฝึกหัดเลย ข้อที่จะให้ทำด้วยกันวันนี้นะคะ คือข้อ 5 กับข้อ 7 ดังนั้นเนี่ยลองฟังไปด้วยกันเท่านั้นอะแล้วน้องจะรู้เลยว่าการเรียนอะมันมีหลายแบบนะคะ ลองดู โอเคที่ผ่านมาเนี่ยที่เราทำไม่ได้อาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจ แบบเรียนแล้วถูกจริตอะเออโอเคปะดังนั้นอะลองเรียนกับพี่ดูนะ แค่นาทีเดียวนะ ได้ไม่ได้ก็ไม่เสียหายใช่ปะแค่นาทีเดียวเองนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เนี่ยสิ่งที่จะสอนเลยเขาเรียกว่า perfect โอเคนะคะ ตอนนี้มันคือ present perfect บางคนที่ไม่รู้จักเนี่ยลองฟังแค่นี้ไปก่อนว่า ถ้าสมมติว่าเราเรียนแค่นี้เราจะเข้าใจไหม present perfect คืออะไร เอาคร่าวๆนะคะ present ตัวนี้นะคะ แปลว่าปัจจุบัน perfect เนี่ยมันความหมายคือแบบเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้ในการเขียน report คือกำลังบอกว่าเนี่ยเราทำสิ่งสิ่งนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ การที่เราได้ grammar เนี่ยมันจะช่วยเรายังไงคือ พอเราเขียนโครงสร้างถูกอะคนที่อ่านเขาจะเข้าใจทันทีเลยว่าเราทำสิ่งสิ่งนี้ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ โครงสร้างของ perfect ก็คือ verb to have นะคะ ตามด้วย verb ช่องที่ 3 ไอ้เจ้ากริยา 3 ช่องอะโอเค มันอาจจะแบบยากสำหรับบางคนนะวันนี้ให้น้องง่ายๆไปก่อนนะ อาจจะไม่ทั้งหมดนะคะ เวลาเราเจอ verb อะให้เราเติม ed ไปก่อน ย้ำนะคะว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ มันจะต้องท่องแบบอย่างเช่น do did done go went gone อะไรอย่างเงี้ยแบบเออมัน detail อะแต่วันนี้เอาแค่เนี้ย verb to have แล้วตามด้วย verb ช่องที่ 3 คือเอา verb เนี่ยมาเติม ed วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ใครที่ชอบอยากให้สอนเรื่องนี้อีกก็คอมเมนต์ได้เลยนะ ต่อมาค่ะ verb to have เนี่ยมันก็ดันมี 2 ตัวเว้ย มี have นะคะกับ has มันใช้ไม่เหมือนกันแน่นอน มันใช้ไม่เหมือนกันนะ เจ้า have กับ has เนี่ยค่ะ have เนี่ยมันจะใช้กับ subject อะที่เป็นคำศัพท์ตัวแรกอะที่เป็น plural plural คืออะไรจำนวนมากกว่า 1 นะคะ ใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังพี่นะ subject ที่เป็น singular มันจะใช้ has ค่ะ โอเคนะ singular คือจำนวนเท่ากับ 1 plural คือจำนวนมากกว่า 1 ดังนั้นเราต้องแยกให้ออกนะคะว่า subject ที่เราเจอเท่ากับ 1 หรือมากกว่า 1 เอาเวลาจะหมดไปอีกอ่ะเขียนรอไว้แล้วนะคะ ตัวนี้ they แปลว่าพวกเขานะคะ แสดงว่า subject ทำไมคะ มากกว่า 1 she ตัวนี้แปลว่าผู้หญิงคนเดียวใช่ไหม subject เท่ากับ 1 อ่ะ ดูแค่นี้ง่ายๆ เห็นปะ have ถูกแล้ว แต่ไอ้เจ้า verb ตัวนี้มันต้องทำไมคะ เติม ed ซะหน่อยหนึ่งถูกต้องไหมคะ ตัวนี้ก็เติม ed ไปก็จะถูกเลย ต่อมาตัวนี้ subject เท่ากับ 1 ดังนั้นใช้ have ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น has แล้วตัวเนี้ยมันมี e อยู่แล้วก็เติม d เข้าไปอีกตัวหนึ่งเท่านั้นเอง โอ้ เวลาหมดแล้วอ่ะ โอเคนะคะ ใครชอบให้อธิบาย grammar แบบนี้ช่วยบอกหน่อยนะ พี่จะได้อธิบายอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครที่รอฝึกเขียนอยู่ไปคลิปฝึกเขียนได้เลยค่ะ ต่อเลยนะ